A B C D
แบบทดสอบภาษาอังกฤษ
H I J K
สำหรับนักเรียน
Q R S
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1
U X Y and Z. Now I know my
ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดต. 1.1 ป. 1/2 ระบุตัวอักษรและเสียง อ่านออกเสียงและสะกดคำง่ายๆ ถูกต้องตามหลักการอ่าน
E F G H
คำชี้แจง ให้นักเรียนกาเครื่องหมาย กากบาททับตัวอักษร หน้าข้อที่ถูกต้อง
Z. Now I know my ABCs. Tell me what
ข้อใดจับคู่ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กได้ถูกต้อง
A B C D E F G H I
ข้อใดคือตัว S
Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time won't
อักษรตัวใดที่เป็นตัวสระในภาษาอังกฤษ
A B C D E F G H I J K L
อักษรตัวใดเรียงต่อจาก P
T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Tell me what you think of me.
อักษรตัวใดที่มีเสียง M
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S
ข้อใดมีตัวอักษรตามชื่อที่กำหนดให้ C D E G P
I know my ABCs. Next time won't you sing with me?
ข้อใดเรียงลำดับตัวอักษรได้ถูกต้อง
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V
คำในข้อใดที่ออกเสียงต่างจากพวก
Now I know my ABCs. Tell me what you think of me.
คำในข้อใดออกเสียงสระเหมือนกัน
C D E F G H I J K L M N O Q R S T U V W X Y
ตัวอักษรที่หายไปคือข้อใด
My ABCs. Next time, won't you sing with me? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Tell me what you think of me.